ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ใครที่สนใจรหัสเกมเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยฟ้องช็อปบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV รับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจติดต่อ Facebook อิสาริยาพรมพลันนะครับ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนก่อนทักแชทด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ตี พี ทู เค นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ย ก็ฝากกดไลค์คนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ อย่างยิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปผมเป็นคนแรกของช่องด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้หยิบ Zill มาเป็น jungle นะครับ ก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่า Zill เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เคยเป็น assassin ที่เก่งที่สุดนะ เป็นเคยเป็น assassin ที่เก่งที่สุดในเกมมาแล้วนะครับแหมก็ต้องบอกเลยว่าฟาร์มเร็วมากๆ ส่วน rune เนี่ยผมหยิบเป็น rune ตีเร็ว สามสิบสอง นะครับ ก็จะเป็นอ่าสีแดงจะเป็น Awake สิบ นะครับ แล้วก็สีเขียวจะเป็นอ๋อไม่ใช่สิ สีม่วงก่อน สีม่วงจะเป็น Spirit นะครับ สีเขียวจะเป็น State นะครับผม State สิบ นะ ก็จะรวมกันก็จะเป็น rune ที่ตีเร็วที่สุดในเกมนั่นเองนะครับ จะเป็น rune ตีเร็ว สามสิบสอง นะ คือ rune นี้มันสามารถใช้กับฮีโร่สามตัวได้นะ จะเป็น Zill ดาซี่ แล้วก็แวนนะครับ อ่า นะสามตัวนี้จะใช้ rune นี้ดีที่สุดแล้วนะครับ โอเค Zill เป็นฮีโร่ที่ฟาร์มเร็วมากๆ เมื่อออกเป็นพวก rune ตีเร็วนะครับ เฮ้ย อืม ว่าแล้ว ไม่เป็นไรครับ กาดกาด damage ผิดหน่อยนะ คือนึกว่ามันจะตายไง ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่นไป แล้วก็ passive ติดตัวของ Zill เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอ่า คือมันจะเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมสัญสัญลักษณ์กงจักรนะ ไม่ดีนะอย่าทำ <laughs> จะเป็นสัญลักษณ์กงจักรใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราไปตีอีกทีเนี่ย มันจะลด cooldown Wind Wind Shift นะครับ เป็น skill Wind Shift เป็น skill สองนะครับ อ่า สมมติเราเราปา skill หนึ่งไปปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะติดสัญลักษณ์บนหัวคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ให้เรา skill สองไปตีอีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะลด cooldown skill สองทันที หรือว่า skill Wind Shift นั่นเองนะครับ อ่า นะ อันนี้จะเป็น passive ติดตัวของ Zill นะโอเคครับ ก็ถ้ามันจะมี trick ในการฟาร์มนิดหน่อยนะครับ ในการทำอ่าทำการเงินของเราเนี่ยให้เยอะๆนะครับ แต่ว่าขอสักตัวจะได้ไหม วิอันนี้พลาดจริง อันนี้ขออภัยครับ ห้าวไปหน่อย ถ้าเล่นแบบห้าวๆแบบนี้มันจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คือจริงๆ ถ้าอยากกด ulti ใส่คู่ต่อสู้เนี่ย พยายามให้คู่ต่อสู้เลือดเหลือ ประมาณสักต่ำกว่า ห้าสิบ ก็ได้หรือว่า ห้าสิบ ก็ได้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะครับเลือดอะ แต่ต้องเป็น carry กับ mage นะไม่ใช่แท้งนะครับผม <laughs> ถ้าเป็นแท้งเนี่ยเลือด ห้าสิบ เนี่ยเอาไม่น่าตายนะ โอเค ส่วนรองเท้าเนี่ยเราสามารถออกเป็น สาม อย่างได้นะครับ จะเป็น War Boot กันซีซีแล้วก็เจาะเกาะเวทนะครับผม นะสาม สามอย่างนี้เลยจะเหมาะมากนะ แต่ว่านี่คือผมเล่นพลาดไปสอง สองจังหวะแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็มาแก้เกมโดยการฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็พยายาม tag lane ไปเรื่อยๆนะ tag lane เอา creep ไปนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยแก้เกมในการที่แบบว่าเราฟาร์มแล้วก็ในการ fight ช่วงต้นเกมได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็มา tag lane กลางบ่อยๆนะครับ เอา creep lane กลาง แล้วมันจะทำให้การเงินของเราเนี่ยรวยมากๆเลยครับ แล้วมันก็จะสามารถกลับมาแก้เกมได้ในช่วงที่เราไปฟาร์มผิดนะครับ แล้วก็ fight ผิดในช่วงต้นเกมนะครับ อันนี้ก็เป็น trick ในการฟาร์มนะ ส่วนไอ้เจ้าไวโอเลตเนี่ยเราได้แน่นอนนะครับ อุ้ย ไม่เป็นไรครับ เราตี เอ้า ดัน warp ไปหา โอ้ รอดอยู่ ดัน warp ไปหาเทลเฉย <laughs> ตะกี้นี้คือมันไม่น่า warp ไปหาเทลนะ มัน warp ไปหาเทลเฉยเลย ก็ยิ่ง rank สูงมันก็จะยิ่งตึงๆหน่อยนะครับ มันไม่เหมือน rank อื่นๆนะ สำหรับ Zill ผมยังมองว่าเล่นใน rank Diamond Commander แล้วก็ Con ต้นๆเนี่ยเล่นง่ายมากเลยนะ แต่ถ้าเป็น rank สูงๆแล้วเนี่ยมันก็เล่นยากพอสมควรเลยนะครับ มันต้องการ damage จัดๆเลยนะสำหรับ Assassin ใน rank สูงๆในการเข้าจังหวะ carry mage ในชุดเดียวตายนะ อ๋อ เรียบร้อยครับ โอเค โอเคครับ เราตายสองเราก็ไม่เป็นไรนะ ก็แก้เกมตามที่ผมบอกไปนะ แก้การเราเล่นพลาดในช่วงต้นเกมนะ คือฮีโร่ Zill เนี่ย late ก็เล่นได้ กลางเกมก็เล่นได้ late game ก็เล่นดีนะครับผม ต้นเกมเล่นได้ late game เล่นได้ ต้น late เอ้ย นี่พูดอะไรก็ไม่รู้ ขอไปขอไป เคลียร์ได้หนึ่งตัว shutdown ไป เอ้า ulti ไม่โดน ก็ต้นเกมเล่นได้ กลางเกมเล่นได้ late game เล่นดีนะครับสำหรับ Zill นะ เล่นได้ทุกทุกเวลานะ ถ้าต้นเกมเราเล่นพลาดแบบเนี้ยเนี่ยนะครับ เนี่ยแบบผมเนี่ย อันนี้คือผมเล่นพลาดมากๆเลยนะ คือตายไปสองตัวแล้วนะครับในช่วงต้นเกม เราก็จะมาแก้เกมโดยการฟาร์ม แล้วก็ tag lane นะครับ แค่นี้เองนะ ไม่ต้องไปคิดมากว่า โอ้โห เราตายไปสองแล้วอะเราจะทำยังไง เราโยนเกมแล้วอะนะ นี่ครับ เข้าเทลเลยนะ โอเค อันนี้คือเดินห้าเลยนะ เราเสียป้อมล่างไปด้วยนะครับ นี่ครับคือ การแก้ในการฟาร์มผิดพลาดในช่วงต้นเกมก็พยายามทำแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะกลับมาเองนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาแบบว่าเกมนำการเงินเราเยอะขึ้นนะ ถ้าเราแก้เกมในการเล่นประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นทริคในการแก้นะครับผม ฟาร์มแล้วก็ tag lane แค่นี้แหละไม่มีอะไรนะ โอเคครับ เราเริ่มกลับมาละโอเคครับ แล้วก็ฟาร์มไปนะ เก็บ stack เจ้าดาบฟาร์มไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะ คือดาบฟาร์มมันให้ damage มาสักสองอ่ะนะครับ สอง damage ต่อ stack ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะครับ ถ้ารวมๆแล้วก็เราก็จะได้มาสามสิบ damage เลยนะ เพิ่มตามเลเวลไปอีกเนี่ยนะ เยอะเลยแหละนะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตายไปดิ ไวโอเลตเลยนะครับ โอเค ค่อยๆเล่นนะครับ ไม่ต้องมาหัวร้อนนะว่าเราเล่นพลาดนะ พยายามฟาร์ม พยายามเก็บ stack พยายามเก็บเวลของเรานะ ผมย้ำหลายรอบมากเลยนะเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวเราขึ้นไปเอา creep กลาง โหรวยเลย ชุดเดียว ขึ้นมาทีนี่รวยเลยนะครับ ทีมเราไม่ค่อยเคลียร์ wave นะโอเคครับ เราได้เป็นเวทอมพายแล้วนะ โยกเลนค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับซิล อะไรของไวโอเนี่ย late game เราเล่นได้นะครับ เราเล่นดีเลยแหละนะครับ late game
Your team has destroyed a tower.
ดูด ดูด ดูดเลือดไปนะครับ ตะกี้กด ulti เอา เอาแตกเลยงานนี้ โอเค regen เลย regen เลย regen เลยพูดกันเบื่อเถื่อเลย โอเคครับแล้วก็เวทไปนะ แล้วได้ฟ้ามาด้วยดีเลยนะ เราจะเป็น assassin ที่ โยกเลนค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับ Zill มันไม่เหมือนพวกด้วงไม่เหมือนพวกนาคอสนะครับที่มันจะโยกเลนได้เล่นได้ดีนะครับผม โอเค โซน dark เราได้เร็วมากเลยนะครับ คืนนี้ผมแนะนำนะปล่อยเลนบนหรือเลนล่างก็ได้นะครับ แนะนำนะอันนี้คือแนะนำนะครับ โอเคเราได้เป็นเจาะเวทมาละ แตกแน่ๆมันกำลังเดินมานี่แล้วไวโอเลตนี่ไง ไม่ต้องกด ulti นะครับ ผมไม่ได้ไปเคลียร์ wave creep มาว่ะ ผมไม่ได้เลี้ยงมังกรด้วย โอเคครับถือว่าเลนล่างเราน่าจะได้แล้วนะ ผมเลี้ยงมังกรตัวนี้ก่อนนะ โอเคครับถือว่าคุ้มนะครับ ปล่อยมังกรล่อทีมคู่ต่อสู้มาพอดีเลยนะคือเขาจะมาเคลียร์เขาจะมาฆ่ามังกรกันไงแต่ว่าเขาไม่ได้เคลียร์เคลียร์ล่างไว้นะครับผม ซึ่งถือว่ามันโอเคเลยนะ ล่อมังกรได้นะครับผมเอามังกรล่อได้นะ เอาเมดก่อนนู่นนะเมดก่อน อ๋อไม่ตายโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับในการแก้เกมในช่วงต้นเกมที่เราเล่นพลาดนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย